สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็สิ
ชาไข่มุกไข่ไก่ ต้องชาไข่มุกบ่เป็นโอ้ที่มันอาเสียเนาะ
เออ หากินเนาะ
ที่หันที่สิบห้าบาทแก
เราก็สิได้ เมือ ข้ามเรือเมือเนาะ เรามาเยาวราช <laughs> ถ่ายเอาคนบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันผิด ฮะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งปลาหลาย
ว่าจะลงปลาถึงหลับมา
โอ้ย มันเรือมีหลายลำ
เฮ้ยหลายหลังที่
เรือมีหลายลำบ่แม่นว่าจะสิลำเดียว
จะบอกว่างานปลา
ทาง นี่ล่ะ
เดี๋ยวเราจะไปปลาบ่อยกัน
น่ากินเนาะนี่เนาะ
อ่ะสั่งน้ำปลายัง ไปที่ไปปลาอ่ะ
ข้อยคิดว่าเขาสิ โอ้ย เรือมีหลายลำยังว่า บ่แม่นว่าแต่สิมีลำเดียว เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งคลิปบรรยากาศตอนลงท่าเรือ
บอสที่เป็นไหน ที่เป็นกระถุง ที่เป็นกระป๋อง
อันนี้ปลาหลาย ปลาหลาย
มันกลับมาของนอกน้ำแล้วค่ะมันกลับไปของนอกน้ำ
โอ้ ปลาดุกใหญ่บ่ใหญ่เนาะ
มันปลาดู
คนปลาหยังขาวๆน่ะ
ปลาสบายเหรออาตายแล้วค่ะ
บ่ตาย ปลาเทโพ
ตาย มันตาย มันตายจากไรค่ะ มันตาย
ตายยังดี
เดี๋ยวเขาให้อาหารปลาเคยมันจะให้อาหารปลาได้ยังไงอันนะเขาให้อาหารปลา
บ่ทันแล้วเขาสิกลับแล้ว ไปกลับ ฮะ ออกแล้ว โอ้ มืดบ่ละ มืดบ่ สองคนครับ